เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับทำแล้วครับ ทำแน่นอนครับ เอาแล้วแล้วครับ เอาแล้วครับขึ้นแล้วครับไปแล้วครับ
ถ้าอย่างนี้รอดไปหนึ่งครับ
เอา รอดแล้วครับ
มาเอาใจช่วยห้าหนึ่งห้าด้วยครับพี่
เอาใจช่วยเวลาครับ เอาละครับ
เทพก็ปวดหัวครับเจอเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมเทพก็เหลี่ยมเทพ ยังไงครับ
ไปแล้วครับ
เอาละครับ มันน่าจะมีปัญหาครับ